ไม่แทบจะไม่มีแมตช์กูเลยนะเนี่ย
ไม่น่าไป
ไม่แข่งหรอกพี่
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
นะครับ รอบชิงนะครับ
ชนะสองแพ้หนึ่ง
ก็แพ้รอบนี้ก่อนดิจะได้มีแข่งอีกรอบ
รอพี่คาง
เราตัง
เฮ้ยชนะหกเองว่ะ
ไอ้ควยกูใหญ่กว่า
โอ้โหไอ้บ้า
หยุนครับหยุนไว้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่เก็บหมด
เก็บไม่หมดหรอกไปอ่ะกระจอก
เออจริงแม่ง
เฮ้ยทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหโดนตบไปก่อน โอ้โหสวยครับคว้าจับไม่ได้โดนเทคบาดแก้คอร์ส
มันเดียว
อ๋อเดี๋ยวเขามีหมดแล้ว
มันเป็นเสียงคนหรือเสียงเกมอะครับ เสียงเกมมันก็แค่นี้เองครับ
เนี่ยเข้าไปดูหนังเลย
ใครบอกวะลูกค้าบอก บอกเข้าไปในโรงหนังได้ป่ะ ฮะ
โอเคโอเคเพราะเนี่ยเดี๋ยวหมดแล้ว
ก็บอกหนังหยุดฉายก่อนเราเล่นอีกครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว
เออ
บอกหนังหยุดไปก่อน
ต้องลองเข้าไปดู
เราก็
ไม่หรอกแม่ง
พี่ให้ผม
งี่เง่าแม่งมันมาพูดแต่ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ยเดินไปถึงนู่น
โอ้โห
ตอนมาดูนี่คน
หยุดครับ โอ้โหโดนเทปปัด
โคตรเหี้ยลูกค้าบอก เสียงเพลงเข้าไปข้างในอ่ะ
จังหวะเทโอ้โห
ถูแม่งเท่มากอ่ะ
เอ๊ะไดคิก
ถูมันเท่มากอ่ะ
แยกแยะออก
ผิดด้านครับ
แล้วที่สำคัญ
โอ้ไม่มีซุปเปอร์ครับลูกนี้
นั่ง
สวยครับโอ้โห ใช้ นี่
โอเคครับพี่คาง
จังหวะ กัดอัดเร็ว
พี่คางตามแผน
ตัดกลับไปไม่ใช่
บ้า ร้านชัดเจน